รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
เม็ดกลมเล็กๆสีเขียวที่รวมตัวกันเป็นพวงคล้ายกับพวงองุ่น กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพชาวท่าข้าม อำเภอปะเหลียน พร้อมการสร้างสรรค์เมนูที่เป็นเอกลักษณ์พื้นถิ่นที่น่าสนใจ ซึ่งรายการเมืองไทยดีๆวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาลิ้มรสพวงองุ่นแห่งท้องทะเล ที่เติบโตในทะเลฝั่งอันดามันประเทศไทยเป็นถิ่นที่แรก พร้อมกับเมนูอาหารพื้นถิ่น และเครื่องดื่มสูตรพิเศษในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะ
จุดเริ่มต้นของการมาเลี้ยงสาหร่ายแบบนี้คืออะไรคะ
ครับผมก็คือเดิมเนี่ยฮะตรงนี้เนี่ยเราทำอาชีพเดิมก็คือว่าทำเตาถ่านนะครับคือสัมปทานป่าไม้กงกลางหลังจากนั้นเนี่ยหมดอายุสัมปทานพอหมดอายุสัมปทานแล้วก็เปลี่ยนอาชีพเป็นเลี้ยงปลากระชังนะครับพอเลี้ยงปลากระชังมาได้สักสิบกว่าปีนะครับเมื่อเมื่อหก
ค่ะ อืม ค่ะ
หกปีที่แล้วแล้วเนี่ยเราพบปัญหาเรื่องของราคาปลากระพงมันราคาตกต่ำมากก็เลยไปขอความรู้ของสถาบันวิจัยประมงชายฝั่งที่เพชรบุรีนะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องของสาหร่ายพวงองุ่นเพื่อเอามาใช้เลี้ยงที่ท่าข้ามที่ปะเหลียนนะครับซึ่งจะเป็นคนแรกๆที่ทำนะครับแล้วก็ไม่มีใครในพื้นที่นี้มีความรู้ทางด้านนี้ก็ไปขอความรู้ขอสายพันธุ์มานะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในตอนแรกเนี่ยทุกคนหรือว่าได้รับการอบรมมาเนี่ยจะเลี้ยงในในตะแกรงอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อ่าก็คือเราก็เลี้ยงในตะแกรงอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับก็มันจะมีต้นทุนในเรื่องของตะแกรงพลาสติกต่างๆนะครับแล้วก็เอามาแขวนไว้ในกระชังนะครับแต่ว่าพอเลี้ยงสักืพักหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ตะแกรงแล้วเพราะว่ามันไปติดอยู่ในอวนนะครับติดอยู่ในกระชังก็ลดต้นทุนไปได้ส่วนหนึ่งอีกแล้วนะครับผม
อืม ค่ะ อ ม ค่ะ อา
ก็คือว่าอย่างในในกระชังตัวนี้ก็จะงอกขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
อ่างอกขึ้นมานะครับไม่ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในตะแกรงแล้วก็จะอยู่ตรงนี้พอเราจะใช้ในการขายหรือบริโภคก็แค่มาเก็บนะครับก็ก็มาเด็ด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เอาเข้ากระบวนการในการล้างนะครับ เพื่อรอจำหน่าย แต่ว่าไซส์ที่ตลาดต้องการเนี่ยจะอยู่ที่
ค่ะ
สาม นิ้ว อันนี้บนๆเนี่ยยัง ยังไม่ถึงขนาดยังขายไม่ได้นะครับ
ค่ะ คือแต่แต่แรกเริ่มคือพี่วุฒิเลี้ยงที่ตะแกรงก่อน
เลี้ยงตะแกรงก่อนครับผม
ค่ะ
หลังจากนั้นเลี้ยง
เลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็เลยไปติด
มันก็หลุด <laughs> มันก็หลุด
<laughs> มันก็ไปติดที่กระชัง
ไปติดที่กระชัง แล้วก็เพิ่งได้ความรู้ใหม่ว่า
อืม
เอ้า ในกระชังก็เลี้ยงได้นี่ ไม่ต้องมานั่งทำตะแกรงอยู่
อ่า
ก็เลยไปใส่ในกระชังหมดแล้วทีนี้
ค่ะ อ
นะครับ ในตะแกืรงก็ไม่จำเป็นต้องทำแล้วนะครับ
ม อืมคือแล้วเราเราได้พันธุ์ของสาหร่ายมานี่คือเริ่มต้นยังไงคะตอนแรกที่พี่วุฒิได้มา
ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเรานั่งค้นหาข้อมูลตอนที่เราเลิกเลี้ยงปลากระพงเนี่ยว่า เอ๊ะ มันจะมีอะไรนะที่เอาไปเลี้ยงแล้วก็ขายได้ราคาบ้างนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ดีกว่าการเลี้ยงปลา ก็คือว่าไปเจอว่า เออ สาหร่ายพวงองุ่นนะครับ มีการส่งเสริมการเลี้ยงอยู่นะครับก็ติดต่อไปที่สถาบันวิจัยประมงชายฝั่งที่เพชรบุรีนะครับเพื่อขอความรู้ขอสายพันธุ์
ค่ะ อืม
ตอนแรกทาง ทาง เอ่อ สถาบันวิจัยเขาบอกว่าเขายังไม่เคยมาทดลองเลี้ยงที่ตรัง
ค่ะ
นะครับ ไม่รู้ว่าจะ จะเลี้ยงได้ผลไหมเพราะว่าของเขาคือเลี้ยงที่เพชรบุรี
จะเลี้ยงได้ไหมเออ
ซึ่งมันเป็นฝั่งอ่าวไทย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ อันนี้มันเป็นฝั่งอันดามัน เพราะฉะนั้นด้วยของความเค็มของน้ำทะเลแสง
อ๋อ ค่ะ
ต่างๆ มัน มันแตกต่างกันนะฮะเขาไม่เคยวิจัย
อืม
เราก็เลยบอกว่าเราก็คือไม่มีทางเลือกนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้การเลี้ยงปลาต่อไปเรา เราเลี้ยงไม่ได้แล้ว เราขอความอนุเคราะห์เขาแล้วกันว่า
อืม
เออ อย่างนั้นผมขอสายพันธุ์มา แล้วก็ผมมามาทดลองเองนะครับ ก็ไปได้มา
อืม ซึ่งจริงๆทางสถาบันเขาก็ไม่ไม่มั่นใจด้วยว่าจะเลี้ยงได้ไหมอืม
เอ่อหนึ่งกิโล ไม่มั่นใจ ใช่ตอนแรกที่เราเลี้ยงเราเลยต้องลงไปในน้ำเนี่ยทุกวันเลย
ค่ะ
อ่า ลงไปทุกวันเพื่อดูการเจริญเติบโต
ค่ะ
เอ่อ ว่ามัน มันเลี้ยงได้ไหม เหมือนกับส่วนหนึ่งก็คือไป
ค่ะ
ไปวิจัยให้เขาด้วยไกลๆนะครับเอ่อ
อืม
ว่าสามารถเลี้ยงได้ไหมยังไงครับผม
ค่ะจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นจนมาถึงตอนนี้นี่พี่วุฒิเลี้ยงสาหร่ายมากี่ปีแล้วคะ
หกปีแล้วครับ
โอ
หกปี
้
ก็พอเลี้ยงไปสักช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย การขายในพื้นที่มันก็
ค่ะ
เอ่อ เต็ม เต็มที่แล้ว หมายความว่าไม่สามารถขยาย ขยายในการขายได้อีกแล้วนะครับ ก็ต้องหาวิธีการขายส่งนะครับส่งไปยังพื้นที่อื่น
ค่ะ อืม คือหลังจากที่พี่วุฒิเลี้ยงที่นี่มาหกปีความแตกต่างของสาหร่ายที่เราเลี้ยงในพื้นที่ทะเลอันดามันกับ
ครับ
ที่เพชรบุรีเนี่ยมีความต่างกันยังไงบ้างคะ
ในแง่ของสีนะครับ
ค่ะ
ทางอันดามันเนี่ยจะมีความเข้มกว่า
อ๋อ
ในเพชรบุรีสีมันจะออกเขียว เขียวอ่อน
อืม
ของเราจะเขียวเข้ม
อืม
เอ่อ เนื่องจากว่าความเค็มของน้ำแล้วก็แสงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในแง่ของ เอ่อ สาหร่ายตัวเนี้ย ทาง ทางอันดามันทางเราเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ทั้งปี เพราะว่าความเค็ม
อืม
ความเค็มของน้ำทะเลเนี่ยค่อนข้างนิ่ง
อ๋อ
ค่อนข้างนิ่งนะครับทางนู้นเนี่ยถ้าเป็นช่วง
ค่ะ
อ่า หน้าฝนเนี่ยของเขาความเค็มเหลือแค่อาจจะ ศูนย์ถึงสิบ เลยนะครับ ความเค็มต่ำมาก
อืม ค่ะ
สาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยมันจะเติบโตได้ที่ความเค็ม ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พี พี เอ็ม
โอ
อ่า ถ้าต่ำก้ว่านั้นเนี่ยก็จะเหมือนกับเลี้ยงแล้ว แล้วไม่โตนะครับ แล้วก็ความเข้มของแสง
ค่ะ
ก็มีผลนะครับ
อืม อันนี้ถือว่าเราเลี้ยงเราได้ผลดีเลี้ยงได้ผลดีนะคะอืม
ครับผม เลี้ยงแล้วได้ผลดีสามารถนำไปทำเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนได้
อืม
ครับผม ไม่งั้นคือ เราจะเก็บได้เป็นช่วงๆอย่าง
ค่ะ
อย่างเหมือนกับชาวบ้านที่ในพื้นที่แถวเนี้ย
ค่ะ
ตัวสาหร่ายเนี่ยเขาจะ หาทานได้เฉพาะช่วงหน้าแล้ง
อืม
พอช่วงหน้าฝนเนี่ย อ่า ก็หมดสายพันธุ์
ค่ะ
อ่า แต่พอเราเริ่มเอามาเลี้ยง ในกระชังบ้าง หรือว่ามีกรรมวิธีในการเก็บรักษา ก็สามารถเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีได้ทั้งปี
อ
นะครับ สามารถหาทานได้ทั้งปีแล้ว
ืม ค่ะ
และช่วงเวลาต่อไปนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมนั่งเรือท่ามกลางวิวป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อไปชมแหล่งเจริญเติบโตของสาหร่ายพวงองุ่น ของพื้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้มากมายและประหยัดต้นทุนอีกด้วยค่ะ
ค่ะหลังจากที่พี่วุฒิพาเราไปจุดที่มีสาหร่ายใช่ไหมคะพี่วุฒิก็ลงไปดำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเรียบร้อยนะคะตรงจุดนี้เขาเรียกว่าจุดอะไรคะพี่วุฒิ
อะฮะ ครับ <chuckles> ครับ อันนี้เป็นจุดพักนะครับ เพื่อรอการจำหน่าย
ค่ะ
นะฮะ เรา เราต้องเอาจากที่ในทะเลมาครับ มาทำความสะอาดก่อน
ค่ะ อืม
นะครับ มาทำความสะอาดแล้วก็เลือก เพราะว่าสาหร่ายที่เราไปเก็บจากทะเลเนี่ย มันจะมีปัญหาคือมันจะมีก้านที่ยาว
อ๋อ
นะครับ พอก้านที่ยาวเนี่ยการทานจะไม่ค่อยอร่อยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะต้องทานที่ดอกของเขา
อืม ค่ะ
นะครับ ครับผม
อันนี้คือจุดต่างระหว่างที่พี่วุฒิเลี้ยงในกระชังและตอนคือถ้าไปเก็บในทะเลก็คือก้านจะยาวกว่าเยอะเลย
เลี้ยง ใช่ครับ ก้านจะยาวนะฮะต้องเสียเวลาในการเด็ดนะครับ ก็จะมีต้นทุนในการ
อืม
ในการต้องมาเด็ดสาหร่ายเพิ่มนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะประหยัดไป ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นไปได้เยอะกว่า เราก็เลยใช้วิธีไป
อืม
ไปเก็บมาดีกว่า แต่ว่าก่อนที่ไปเก็บมาเนี่ย จะเก็บมาเฉพาะใช้งาน หนึ่ง อาทิตย์นะครับ
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าที่เหลือเนี่ยเราจะต้องไม่ ไม่ ไม่ต้องเกิดการสูญเสีย แม้ว่าจะได้มาฟรีก็จริง หรือว่าต้นทุนถูก แต่เราก็
ค่ะ
พยายามที่รัก จ รักษา อ่า เอ่อ ทรัพยากรธรรมชาติเอาไว้ เพราะว่าส่วนหนึ่งสาหร่ายเนี่ยมันใช้ทานได้ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ลูกน้ำวัยอ่อนด้วย
โอ
นะครับ ยิ่งมีเยอะลูกน้ำวัยอ่อนก็จะเป็นที่พักอาศัยของเขาด้วยครับผม
้ อืม ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นสาหร่ายที่เอามาจากทะเล
เอามาจากทะเลแล้วครับ
ค่ะ ก็คือพักบ่อนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่พักที่บ่อนี้นะครับ อา เนี่ยครับ
อันนี้เราจะพักกี่กี่วันนะคะพี่วุฒิกว่าที่เราจะเปลี่ยน
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับผม
อ่าหนึ่งอาทิตย์
หนึ่ง อาทิตย์นะครับ พอ เพราะว่าเอามาจากทะเลเนี่ย ข เขาเนี่ยจะมีความ มีความไม่สมบูรณ์อยู่นะครับเอาไปใช้
ค่ะ
ใช้งานเลยยังไม่ได้นะครับ จะต้องพักเพื่อให้เขาโดนแดดที่ดี
อืม ค่ะ
มีอุ อ่า มี เขาเรียกว่าเป็น มีความเค็มที่เหมาะสมนะครับแล้วก็
ค่ะ
พอ พอเขามีความอุดมสมบูรณ์ที่ ที่ดีแล้วเนี่ย ก็จะทานได้อร่อยนะครับ
อืม แล้วปกติถ้าถ้าที่เราเห็นนะส่วนใหญ่คือพี่วุฒิยังเอาจากกระชังมาใช้อยู่ไหมคะหรือว่าตอนนี้คือเราลด
น้อยครับน้อย
อืม
ก็คือจะเอาจากทะเลมากกว่า แทบจะ แทบจะ
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือมาจากทะเลครับ
ค่ะ
ครับ
คือตอนนี้ในกระชังก็ก็เลี้ยงอยู่แหละ
เลี้ยงไว้เพื่อบางครั้งเรา
เลี้ยงอยู่เหมือนเดิม
เราไม่ว่าง หรือว่าไม่สะดวก กรณีที่ อย่างที่เห็นตะกี้เนี่ย มันจะต้องขึ้นอยู่กับ น ช่วงน้ำขึ้นน้ำลง ใช่ไหมครับแต่ในบางครั้งเนี่ยน้ำลงสามารถไปเอาได้
ค่ะ อืม
แต่เราไม่ว่าง
ค่ะ
อะฮะ เราก็ต้องไปเอาจากที่เราอนุบาลไว้ เอามาใช้งานก่อนนะครับ
อ๋อ ค่ะแต่ส่วนมากที่นี่พี่วุฒิก็จะเอามาจากที่ทะเลซะมากกว่า
ทะเล ครับผม
ทีนี้ถ้าหลังจากอยู่บ่อนี้แล้วหนึ่งอาทิตย์อันนี้ก็มาที่บ่อนี้จะเป็นบ่อที่เตรียม
อะฮะ รอ เตรียมแล้ว พร้อมขาย อันนี้จะพร้อมขายแล้วครับครับผม
อ่าพร้อมขายแล้วอืม นี่คือถือว่าสมบูรณ์แล้วหรือยังคะ
สมบูรณ์แล้วครับ อย่าง อย่างเทียบกันได้เลยครับ
อ๋อ
เนี่ย เห็นไหมครับ
อ่า
อันนี้ดูสี
ค่ะ
อา กับความ
โอ
นะครับ ให้ต่างกัน
้
อันนี้จะออกดำ
เออนะ
ๆ ถูกไหมครับ อา อันนี้ยังไม่น่ารับประทาน ถูกไหมครับแต่ว่าพออันนี้ปั๊บมันจะมี
ค่ะ อันนี้พวงก็จะเริ่มสวยขึ้นอ่า
ใช่ครับ แล้วเราก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
เนี่ยใช้ระบบเปลี่ยนถ่ายน้ำเพื่อให้มันดูสะอาดเนี่ยครับ อย่างสีสีก็ชัดเจนแล้วครับ
อืม ค่ะค่ะ
ครับผม
โอ้นี่คือความต่างระหว่างหลังจากที่เก็บมาจากทะเลปุ๊บมาลงที่อ่างนี้
ใช่ อ่างครับ
อ่า เสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนมาหนึ่งอาทิตย์ก็จะมาอยู่ตรงนี้อืม
มาอยู่ตรงนี้ครับผม
อันนี้คือพร้อมที่จะไปจำหน่ายแล้ว
พร้อมขาย ใช่ครับผมแต่ว่าของเราเนี่ยด้วยน้ำซึ่งเขา
อืม
อ่า มี ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เหมาะกับเขา ใช่ไหมครับมันก็จะโตขึ้นเรื่อย
ค่ะ
ๆ เหมือนกัน
โอ
นะครับ แม้ว่าเราจะ
้
ตอนที่เราเด็ดจริง ๆ เนี่ย เรา เราก็เอาเฉพาะดอกแล้วนะครับ แต่ว่าพอมางี้ปั๊บ
ค่ะ
ด้วยความที่พื้น เอ่อ อุณหภูมิของน้ำ ความเค็มของน้ำเหมาะสมกับเขา เขาก็จะโตนะครับ
ค่ะ
อย่างเราจะเห็นเป็นเขี้ยวขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่คือโตครับ
มันโต
อา มันยืดค่อย
อ๋อ
ๆ โตไปเรื่อย ๆเนี่ยจะเห็นว่าเป็นขาว ๆ เป็นเขี้ยวขึ้นมาเรื่อย ๆ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าการบริโภคเนี่ยจะบริโภคตรงจุดนี้ครับ
อืม ก็คือตรงตรงพวงมันตรงนี้มากกว่าเออ
อาตรงพวง ตรงพวงครับผม มากกว่าตรงก้าน
ค่ะแต่ถามว่าก้านทานได้ไหมก็ทานได้อืม
นะครับ ทานได้ครับทานได้ แต่เหมือนกับว่าตลาดนิยมคือตรงนี้
อ่า
นะครับ เราก็อาจจะต้องเอาไปเด็ดอีกทีหนึ่งเหมือนกัน ครับผม
จริงๆแล้วอาหารของเขาที่จะทำให้แบบโตขนาดนี้คือมันมีปัจจัยอะไรบ้างอะคะพี่
อินทรีย์วัตถุในน้ำ ก็คือว่าตัวนี้ก็คือว่าด้วย
อืม
น้ำที่ ที่อุดมสมบูรณ์ ถูกไหมครับ ของที่นี่ของที่นี่
ค่ะ
ของพื้นที่ ณ ตรงนี้เนี่ย น้ำมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
มีอินทรีย์วัตถุในน้ำเหมือนคล้าย ๆ ปุ๋ยอะนะครับแต่ว่าเป็นปุ๋ยที่อยู่ในธรรมชาติล้วน
อืม
ๆ นะครับ ของเขาเองเลย
ค่ะ อืม
นะครับ เขาก็จะโตได้ ถ้าพื้นที่ที่เขา
ค่ะ
อยู่ไม่ได้ ใช่ไหมครับ อ่าความเค็มของน้ำไม่เหมาะสมเนี่ย
ค่ะ
เขาค่อย ๆ ตายนะครับ จะเห็นว่าเป็นจุดตรงเนี้ยมันจะเป็น
อ๋อ
ถ้า ถ้าโตเนี่ยจะเป็นขาวแล้วก็เขียวอ่อนขึ้นเรื่อย ๆ ถูกไหมครับ เหมือนต้นไม้อะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าตายเนี่ยคือจะค่อย
ค่ะ
ๆ เหลืองแล้วหดไปเรื่อย ๆเรื่อย
อ
ๆ เรื่อย ๆ
ื
ครับผม
ม มันมาจากความเค็มที่ไม่เหมาะสมกับ
ความเค็มแสง
การเจริญเติบโตอ๋อ
ใช่ แล้วก็อินทรีย์วัตถุในน้ำ อย่างบางพื้นที่ อย่างเช่น พื้นที่ที่เป็นหาดทราย
ค่ะ
น้ำจะใส เราจะเห็นว่าน้ำใส
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
อ่า แต่เขาอยู่ไม่ได้
อ๋อ
เพราะ อ่า ค อ่า สารอินทรีย์วัตถุในน้ำน้อยเกินไป อยู่ไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ความโปร่งใสก็มากเกินไปแสงแดดส่องหาเขาเยอะเกินนะครับ
เออ อื ม ค่ะ
ก็อยู่ไม่ได้
โอ้จาก
ต้องเป็นลักษณะของน้ำขุ่น
โอ้ต้องเป็นลักษณะน้ำขุ่นทีนี้พี่วุฒิบอกว่าอันเนี้ยคือไม่ไม่ได้อยู่แค่ที่อยู่ในกระชังแต่อยู่ในทะเลแสดงว่าทะเลของที่นี่เนี่ยก็คือมีความสมบูรณ์มาก
ๆ อะฮะ สมบูรณ์สะอาด
ค่ะ
ใช่ครับ ปลาอยู่ได้สาหร่ายอยู่ได้
ที่พอ โอ้
ครับผม
ที่พอที่จะทำให้สาหร่ายได้เจริญเติบโตได้ดีแบบนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ปกติแล้วพี่วุฒิจะออกไปเก็บสาหร่ายนี่ประมาณถี่ประมาณขนาดไหนคะ
อาทิตย์ละครั้ง
อาอาทิตย์ละครั้งอืม
ครับผม อาทิตย์ละหนึ่ง ครั้ง
ได้เยอะไหมคะพี่วุฒิแบบ
ก็แล้วแต่ แล้วแต่การใช้งานของเรา สาหร่ายอะมีเยอะ
ค่ะ
สาหร่ายมีเยอะมาก โดยที่เคยมี เคยมีจังหวัดอื่นมา มาซื้อ มาติดต่อซื้ออะนะครับแต่ว่าก็ถามชาวบ้านดู
ค่ะ
เขาจะมาซื้อครั้งละ พัน ถึง สองพัน กิโล เราก็ถามชาวบ้านว่า
อืม
จะขายไหม ถ้าขายอย่างงั้นเนี่ยมันจะเป็นขายราคาส่ง แล้วก็หมดแน่นอน
ค่ะ
ครับ เพราะว่าไปทีละ พันสองพัน กิโลเนี่ย ไม่กี่ครั้งเราก็หมด ตสรุปร่วมกันคือชาวบ้านบอกว่า
อืม
งั้นไม่ขายเราขายปลีกดีกว่า ค่อย ๆ ไปเอามาแล้วก็มา
อืม
มาขาย
อ
นะครับ ยอืม
ม
ได้น้อยแต่ได้เรื่อยๆ
อืม
ครับผม
คือเราก็อยากจะให้คงอยู่แบบนั้นไปเรื่อย
ใช่ เราก็ให้คงอยู่เหมือนกับถ้าเขามาซื้อเยอะเกินเราก็
ๆค่ะ
เราก็ขายไม่ได้ ต้องรอเขาเติบโตด้วย
อืม
หลังจากที่เราได้ชมการเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นกันไปแล้วเรียบร้อย เราก็จะพาคุณผู้ชมมาลิ้มรสเมนูอาหารหลากเมนู และเครื่องดื่มสุดพิเศษที่รังสรรค์จากสาหร่ายพวงองุ่น รวมถึงอาหารพื้นถิ่นที่หาทานได้แค่ที่นี่เท่านั้นค่ะ
ค่ะพี่วุฒิอันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารจากสาหร่ายพวงองุ่นนะคะเราเริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
ครับ ก็คือเริ่มจากตัวสาหร่าย ตำสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเมนูที่เป็นทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเราเอามาจากความเคยชินของ ของผู้บริโภคว่า เอ่อ ที่เขาทานอยู่โดยปกติแล้วเนี่ย เขาก็กินสาหร่ายคู่กับตัวน้ำ น้ำส้มตำ
อืม
นะครับ จะเป็นเมนูทั่วไป
ค่ะ
นะครับ แต่ต่อมาแล้วเนี่ยพอเราทำไปเราก็ต้องการจุดขายของเราเองนะครับว่า เอ๊ะสาหร่ายบ้านเราเนี่ยเรากินกับน้ำพริกถั่ว
ค่ะ อื
นะครับ เราก็เลยเอาสาหร่ายพวงองุ่นมามิกกับน้ำพริกถั่ว
ม
ซึ่งเป็นน้ำพริกพื้นถิ่นนะครับเพื่อให้
อืม ค่ะ
หนึ่ง คือสร้างความต่าง สอง คือเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้เห็นถึง เอ่อ วัฒนธรรมการกินของพื้นถิ่นที่นี่
อืม
ครับผม
ก็คือน้ำพริกถั่วอา
ถั่ว น้ำพริกถั่วครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แปลกมากเลยอันนี้เป็น
กงกลางเทมปุระ อันนี้อันนี้บอกได้เลยว่าลอกมาครับ
กงกลางเทมปุระ
ก๊อปปี้มา ครับผมแนวคิดมาจากอะไร
<laughs> ค่ะ
แนวคิดมาจากที่เราทำเรื่องเหยี่ยว แล้วเรามองดูว่า เอ๊ะ ทรัพยากรบ้านเราเนี่ยมันเหมือนกับจันทบุรีเลยนะครับ
ค่ะ
เราก็ไปเห็นอยู่ตัวหนึ่ง เอ๊ะ เขาเอาใบกงกลางมาทำ
ค่ะ
ซึ่งตัวใบกงกลางเนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่เกิดเลย เห็นมาสามสี่สิบปีแล้ว ทุกคนเห็นว่า เออ ตัวใบกงกลางเนี่ยมันก็อยู่ล้อมรอบตัวเรา แต่มันกินได้เหรอ
อืม
นะครับ ทุกคนก็ เอ๊ะ มันจะกินได้ไหมนะครับ แต่พี่เนี่ย <coughs> ไปเห็นมาแล้วว่าจันทบุรีเนี่ยเขาเอามากิน เราก็เลยเอามาทำโดยการที่เทส
ค่ะ
นะครับ เทสโดยการกินเองก่อน
ลองลองทำกินเองก่อน
กินเองก่อนเลย เพราะว่าไม่มีใครกล้ากินด้วย
อ่า
เขากลัวตาย
<laughs> เออ
<chuckles> แล้วก็กิน ถามว่าเรากินแล้วเรารู้สึกไง เราก็กลัวเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องแบบ เออ ไหน ๆ ก็ทำออกมาแล้ว ลองกินเองเลยนะครับ
อ่า
ก็ปรากฏว่าพอทำออกมา
เออ
อืม มันก็อร่อยดีนะ มันก็กรอบ ๆ เค็ม ๆ มัน ๆ นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้ใบ สอง คู่แรกของโกงกางนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องกังวล เพราะที่นี่มีโกงกางอยู่ สามพันสองร้อย ไร่ <chuckles> มีเยอะมาก
<laughs> ค่ะค่ะ
เราก็คือใช้คู่แรกของ ของตัวโกงกางตัวนี้มา เอานะครับ
อืม
เอามาทำ
ค่ะจริงๆที่นี่ก็อยู่ท่ามกลางป่าโกงกางอยู่แล้วอืมซึ่งมีเรามีใบโกงกางเยอะแยะเหลือเฟือ <laughs>
ท่ามกลางป่าโกงกางเลยครับ ครับผม เหลือเฟือครับ มีอยู่สามพัน กว่าไร่
ค่ะนี่ก็คือก็คือจะเป็นส่วนที่พี่วุฒิลองแล้วแหละว่าทานได้
ครับผม ลองแล้วนะครับ แล้วก็พอลองเสร็จก็ให้
อืม
คนในบ้านลอง คนข้างเคียงลองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำออกมาเป็นเมนูให้ผู้บริโภคได้ทดลองกันนะครับ
อ่า เห็นว่าขายดีด้วยใช่ไหมคะ
ขายดีครับ ตัวนี้ขายดีหนึ่ง
อืม
คือ คือมันแปลกนะครับทุกคนมาถึง
ค่ะ
ก็ เอ๊ะ ทานได้เหรอ
เออ
พอคนที่ทานได้เสร็จเขาก็บอกต่อแล้ว เหมือนกับเป็นของแปลกก็ชวน ชวนญาติพี่น้องมาลองมากินอันนี้ดูนะครับ
อืม
แต่คำแรก ที่มาก็คือของทุกคนที่ทักคือมันจะทานได้เหรอ
อ๋อ
เพราะทุกคนอยู่กันมาท่ามกลางโกงกางแต่ไม่เคยกิน
แล้วก็อันนี้ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้จะเป็นน้ำ
น้ำ
สาหร่ายพวงองุ่น
สาหร่ายพวงองุ่นกับน้ำสับปะรดสาหร่ายพวงองุ่น
อ่าอันนี้ลองได้ไหม
ลองได้เลยครับผม
โอ้อันนี้คือสาหร่ายเพียว
เพียว ๆ อ่า เอามา เอามาปั่นแล้วก็ ใช้สาหร่ายสดนะครับ เอามาปั่น มิกซ์กับน้ำสูตรน้ำผึ้งมะนาวสูตรเฉพาะของเรา
ๆอืม
นะครับ สิ่งที่จะได้คืออะไร ได้มาจากตัวสาหร่ายปั่นสดนะครับ ก็จะมีคอลลาเจนนะครับ มีคลอโรฟิลล์ ทานแล้วจะสดชื่นขึ้นมาทันทีเลย
โอ้มันเข้ากันอยู่นะพี่วุฒินะ
มันเข้ากันครับมันเข้ากัน แต่เรา
เออ
test อยู่เยอะมากว่ามันจะเข้ากับน้ำอะไร
อืม
เพราะโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย สาหร่ายมันจะมีความคาวอยู่ในตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเอาไป mix กับ ตัวส่วนผสมซึ่งไม่ได้ดับความคาวเชิดชูกลิ่นตัวอื่นเนี่ย มันก็จะทานไม่ได้
อืม
นะครับ อันนี้จะค่อนข้างลงตัว
เอออันนี้คือว่าแบบ
ครับผม
เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ
ครับผม
เออพี่วุฒิใช้ได้เลยนะ
อีกน้ำหนึ่งก็อร่อยครับ น้ำสับปะรดสาหร่าย
อ่า
ลอง ลองทานดูครับ
อันนี้คือสับปะรด
ครับผม
อันนี้ก็คือพี่พี่วุฒิลองกับน้ำอะไรมาบ้างถ้าเทียบกับทั้งหมดเลยที่ที่เราลองมาทั้งหมด
เทียบ ถามว่าลองทั้งหมด ลองมาทุกน้ำที่มีเลยครับ น้ำส้ม น้ำมะนาว
<laughs> ลองมาทุกน้ำที่มี
ลอง ลองหมดเลยครับ ลองเป็นทุกชนิดที่สามารถหามาได้
อืม อืม
จนกระทั่งมาเจอความลงตัว
เฮ้ยอันนี้ดูเข้ากันกว่าอันนี้นะ
ใช่ ๆ อันนี้มาทีหลัง
เออ
อันนี้มา มา มาก่อนเลย แต่อันนี้มาทีหลัง
อืม
ครับ อันนี้ อันนี้จะขายดีกว่า ตัวน้ำสับปะรดจะขายดีกว่า
อืม คือเราก็กินเหมือนกับว่าอันเนี้ยเป็นอะไรเจลลี่เหมือนอะไรแบบนี้เลยนะอืม
ใช่มันจะได้ความกรุบกรับกรุบกรับ
แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งที่ที่ถือว่าเป็นเมนูพื้นถิ่นของที่นี่อีกอย่างก็คือ
ครับผมก็เป็นหอ
ผัดหอยแว่น
ผัดหอยแว่นพริกไทยดำนะครับก็พริกไทยดำเนี่ยจะใช้พริกไทยปะเหลียนนะครับเอามาเอามา
ค่ะ
เป็นเครื่องปรุงรสนะครับก็จะช่วยในการที่จะ
ค่ะ
อันเนี้ยตัวสาหร่ายหรือว่าโกงกางเนี่ยเราหามาได้จากพื้นถิ่นของเราพื้นบ้านของเราแต่อันนี้เป็นการขยับขยายลองดูเพื่อนบ้านบ้างว่าเพื่อนบ้านมีอะไรเพื่อนบ้านหมู่บ้านอื่นเขามีหอยแว่น
อืม ค่ะ
นะครับเขามีพริกไทยดำเราลองเอามิกเพื่อขายในร้านดูบ้างนะครับ
อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เป็นเมนูพื้นถิ่น
ครับผม
ค่ะในพื้นที่ใกล้ๆเคียงนี่แหละนะคะ
ใช่ครับครับ
อ่าถ้าเกิดว่าอยากจะมาที่ที่ร้าน
ครับผม
ร้านชื่ออะไรคะ
ร้านชื่อบ้านสวนนนินครับ
บ้านสวนนนิน
ครับสถานที่ตั้ง
ตั้งอยู่ใกล้ไหนคะ
อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอปะเหลียนนะครับอยู่ใกล้ใกล้ก่อนถึงสองร้อยเมตรนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าถ้าหากว่าปักหมุดมาที่เราเลยแล้วเนี่ย ถ้าเลยไปนิดเดียวเพราะของเราอยู่ตรงโค้งใช่ไหมเลยไปนิดเดียวท่านจะต้องไปกลับรถมาสิบเจ็ดกิโลเมตรครับ
อืมอันนี้ไกลนะคะ <chuckles>
ทาง อ่าจี พี เอส จะพาให้เราไปกลับรถที่แหลมหยงสตาร์ครับแล้วกลับมาใหม่ทั้งทั้งที่เลยไปแค่
อืม ค่ะ
สิบยี่สิบ เมตรเนี่ยเพราะฉะนั้นจุดสังเกตเราเลย
อืม
ก็ต้องแจ้งไว้ว่า
ก่อนถึงอำเภอ
ก่อนถึงแสดงว่าถ้าคุณถึงอำเภอปะเหลียนเลยแล้ว
คุณเลยแหละ
เลยแล้วกลับรถมาเลย
อืม อ่า
มา
อืมอันนี้ถ้าใครอยากจะมาลองเมนูสาหร่ายพวงองุ่นนี้มาลองได้ที่นี่นะคะบ้านสวนนนิน
ครับ ได้ครับ ครับผม
แต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะได้สาหร่ายหรือจะซื้อสาหร่ายอันนี้ก็มาติดต่อที่นี่ได้อีก
ติดต่อได้ที่นี่หรือว่าผ่านทางเพจบ้านสวนนนิน
ค่ะ
นะครับ
อันนี้มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมเบอร์ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม แปดครับ
อืมเดี๋ยวตอนนี้เราจะขึ้น ซี จี ไว้ให้คุณผู้ชมอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจเอ๊ะมาร้านไม่ถูกหรืออะไรก็คือโทรมาได้
ครับผม โทรมาได้นะครับหรือ
อืมหรือทักเพจมาก็ได้
ทักเพจมาได้ครับจะมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
ความสำเร็จของการเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นที่เกิดขึ้นในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนั้น นอกจากจะเป็นความสำเร็จในด้านของงานวิจัยทางทะเลแล้วยังเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ และรายได้มาสู่ชุมชนมากมาย อีกทั้งยังเป็นการสร้างอัตลักษณ์ในเรื่องของอาหารพื้นถิ่น ส่งเสริมให้เป็นไฮไลท์การท่องเที่ยววิถีชุมชนของจังหวัดตรังอีกด้วยค่ะ